เกมนี้อาจมีเนื้อหาหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ยังไงก็ห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะ
เฮ้ย ตอนนี้แหละพ่อไม่อยู่แล้ว ทุกคน ฉันมีเรื่องจะบอก เมื่อวานน่ะ พ่อบอกฉันว่าให้ไปตัดหญ้า ฉันน่ะตัดจนมือยาวไปหมดแล้วดูดิ
ยาวมาก
โอ้
ไม่ต่างกันเลย เราเนี่ยพ่อไปให้ซักผ้าดูตัวเราดิ
นายซักตัวเองลงไปด้วยเหรอ
ของนายไม่เท่าไหร่ของเราอ่ะพ่อให้ไปล้างห้องน้ำแล้วเราตกลงในชักโครกอ่ะ
โอ้ยตายเลย
ทำกันเนี่ย
อืมกลิ่นยังติดตัวนายอยู่เลย แถมสีนายเหมือนมากเลย แล้วจุ๊บแจงอ่ะเป็นไงมั่ง
พ่อชอบใช้ฉันไปล้างจานอ่ะ ตอนนี้ฉันยังล้างไม่เสร็จเลยอ่ะ พวกนายเรียกมาก่อนเนี่ย
โอ้ยโอ้โหทำไมพ่อเราถึงเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอ่ะ เราจะไปฟ้องปวีนานะ บอกว่าใช้งานเด็กเกินพิกัดเกินไปอ่ะ
ใช่
ใช่
เราจะมาทวง เราจะมาทวง เราจะมาทวง
ทวง
เราจะหนีออกจากบ้าน เฮ้ย
ไป
อุ้ย
เฮ้ยจุ๊บแจงไปล้างจานต่อแล้วมาแอบอะไรเนี่ยเนี่ย
ดูนี่ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วย ดูจุ๊บแจงต้องไปทำงานอีกแล้วอ่ะ พี่ไม้ พี่ไม้สงบสติอารมณ์ไหมนายต้องใจเย็น
โอ๊ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย จุ๊บแจงฉันว่าเธอรีบไปทำงานเถอะก่อนที่พ่อจะใช้มีดนั้นฆ่าพวกเราอ่ะ
ฉันไปล้างจานก่อนนะทุกคน ล้างจานแล้วนะทุกคน
จานแล้ว
จุ๊บแจงทำจานแตกอ่ะ
ไปไปอีก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทรมานเด็กทรมานเด็กโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ฉันว่าฉันอยู่บ้านนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ฉันจะหนีออกจากบ้าน ทุกคนรีบหนีออกจากบ้านแล้ว
เด็กพวกนี้
ฉันว่าเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะทุกคน ถ้าพ่อเรายังทำร้ายเราอยู่แบบนี้แล้วก็ วันหนึ่งพวกเราจะต้องตายกลายเป็นวิญญาณแน่นอน งั้นวันเนี้ยตอนตีสามเรามาปลุกวิญญาณซาตานกันดีกว่าทุกคน เราจะได้แปลงร่างเป็นเด็กผี
ใช่ดิเราจะมาแก้แค้นพ่อกัน
อืมใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อะไรครับพ่อ
ไม่มีไร
เราไม่ได้คุยอะไรนะครับพ่อพ่อ
ไม่มีอะไรครับ
ใช่ เราไม่ได้พูดถึงซาตาน อะไรเลยเราพูดถึงทาซานครับพ่อ
อ๋อโอเคงั้นงานต่อไปเดี๋ยวพ่อไปขับรถเล่นไง
โอ้โหดูนะ
โอ้ยพ่อคนนั้นนะ
โอเคใช่ไหมพ่อ
โอ้ยเด็กพวกนี้เนี่ย
เฮ้ยตอนนี้แหละพ่อของเรากำลังออกไปข้างนอกพอดีเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาดินสอมาทำวงแหวนเวทนะส่วนพวกนายเนี่ยไปหาของทำพิธีโอเคไหมเอาของอะไรก็ได้ที่พอจะใช้ทำพิธีได้เอาเป็นของที่ผูกพันกับพวกนาย
เอาละ
โอเค
โอเค
เอาล่ะในครั้งนี้นะคะสี่เด็กเรียนเนี่ยจะมาทำพิธีการปลุกซาตานแล้วก็จะมาทำให้ตัวเองกลายเป็นเด็กผีกันแต่ไม่รู้ว่าวิธีนี้เนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่าอ้าว ดินสอดินสอฉันอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วฮึบอืมงั้นฉันเริ่มวาดเลยนะ เปิดตืดตืด อะไรทุกคนอะไร
อะไรวะเนี่ย
ฉันยกคิ้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ดูหน้าประตูบ้านดิอย่างหลอนน่ะ
หลอนจริงเออพ่อครับพวกเราพวกเราวาดรูปครับวาดรูปวงกลมเหมือนลูกบอลเนี่ยครับพ่อลูกบอล
อ๋อ
มาจะเริ่มวาดต่อนะ
เร็วเร็วเร็วเข้าไปแล้วว่าเร็ว
นี่ต่อไปเราต้องวาดเป็นรูปดาวจะได้สื่อซาตานออกมา ได้ต้องเอาหัวมาใกล้เราได้ปะ
หัวติดเลย
ฉันว่ามันไม่เหมือนดาวมันเหมือนขี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะพวกนายได้ของกันมายังอ่ะ
ได้แล้ว
แล้ว
โอเคตอนนี้ฉันได้วงวิญญาณมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหต้องบอกว่าเหมือนนะ
เหมือนอะไร
อะไรอ่ะ
เหมือนเหมือนต้องวาดใหม่อ่ะ
เอาของที่พอที่จะใช้ได้พี่ไม้เอาเครื่อง PlayStation มาส่วนจุ๊บแจงเอาเทียนมาฉันว่าเราต้องจุดไฟหน่อยนะเพื่อที่จะทำการพิธีปลุกซาตาน เฮ้ยฉันว่าไก่ตัวนี้น่าจะเอาไปทำพิธีได้ ฉันเคยเห็นว่าพวกแบบศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องวางไก่ต้มแล้วก็พวกเนื้อสดนะบางที่เนี่ยต้องแก้บนในการใช้ไข่ด้วยอะ จุ๊บแจงทำการปลุกชีวิต ทาซาน เอ๊ เฮเลย
ไอ้เดี๋ยวนี้
ทำการปลุกชีวิตซาตานขึ้นมาขอให้พ่อของเราหายไปด้วยเถิด โอ้และแล้วพวกเราก็ทำสำเร็จดูพระกระดงนี่สิพวกปีศาจมันได้ยินเสียงของพวกเราแล้วเฮ้ยทำไมพี่ไม้กลายเป็นกระดูกแบบนี้
ก็เราอยู่ตรงกลางแล้วไปเผาอ่ะ
อ๋อเฮ้ยฝีมือเราเหรอเออเราขอโทษเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจ
ต่อไปนี้นายจะมีชื่อใหม่
ชื่อว่า
เล้งคุง
เฮ้ยเล็กโ
ที่มันรักกันบ้าน
ว่าแต่พ่ออยู่ไหนแล้วเนี่ยทุกคน
นั่นไงนั่นไงมีไฟมีไฟ
เฮ้ยมีไฟมาทุกคนแอบก่อนแอบก่อนแอบพอเห็นว่าพวกเรามา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยวันไฟดับว่าไงอยู่ไหนเนี่ยลูกลูกไหน เฮ้ยเฮ้ยลูก พูดเป็นไร
พวกเราพวกเราหิวไหม หิว เราไปกินขาพ่อกัน
อย่านะพ่อพ่อมีของนะเฮ้ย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 นี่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 
พ่อมีไม้คทาแฮร์รี่พอตเตอร์หนีไปแล้วพวกเรารีบตามเร็วเราจะใช้วิธีการหมุนคอสู้พ่อ น้ำพวกเราทำการมัวพ่อ
เฮ้ย ไอ้ไอ้โบ้ช่วยด้วยโบ้โบ้อย่าน้อยใจโบ้โบ้โบ้
ตอนนี้พ่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าโบ้ดูเหมือนว่าพ่อจะติดติดมุมเรียบร้อยแล้วทำอะไรพวกเราไม่ได้แล้ว
นี่
พ่อไม่ช่วยพ่อหรอก
พ่อมีอาวุธร้ายเราต้องหาอาวุธใหม่เพื่อที่จะต่อกรกับพ่อไปพี่ไม้ขี่หมาเข้าบ้านโฮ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  เราต้องขัดขวางไม่ให้พ่อเปิดไฟสามเครื่องให้ได้น้ำมันสีฟ้าแถวนี้แน่เราเข้าไปดูเอ๊ะฉันหาไม่เจอเลยแต่พ่อเจอถังน้ำมันแล้วอะว้ายเฮ้ยไม่ได้การแล้วเราจะให้พ่อเจอถังน้ำมันไม่ได้ลงขี้ขี้เต็มบ้าน พ่อครับพ่อครับถังน้ำมันไม่ได้ครับเงิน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 ขี้
เฮ้ยอย่า พ่อจะไปกินผลไม้หลังบ้าน
เฮ้ย
พ่อกัน
ลองกินกิน
ไป ไปไกลเลย ไปไกลเลย
เฮ้ยตอนนี้พ่อเปิดไฟไปได้สองหนึ่งอันแล้วทุกคนเราต้องรีบหาวิธีหน่อยฉันว่าไอ้กล่องอันนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆแน่นอนเขาเขียนว่า
ไอ้เด็กกระดูก
ไม่ได้ผลเรานี่แหละเราไม่ได้ครับเฮ้ยมีไม้ไผ่เป็นกระดูกกระดูกห้าตัว
พ่อมันขึ้นไม่พอ
เฮ้ยดูนายดิตาของนายเป็นสีแดงด้วยนายสามารถยิงบีมได้เปล่า
ได้ดีด้วย
ดูดูดูสุดยอดนอกจากจะเท่แล้วยังทำให้เพื่อนลื่นอีกต่างหาก
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไฟอะไรอ่ะ
โอ้ยนายเท่มากนายเท่มาก
พลังไร้กาจ
พี่ไม้จัดการพ่อเลยเอาให้ตาย เอาละ นี่อะไรองศา เปิดไฟ เลยดูดิ เฮ้ย แล้วดูวิกิตที่กินไว้น้ำพร้อมหมาส่วนพี่ไม้หายไปไหนอะ พี่ไม้อยู่ตรงต้นไม้พี่ไม้อยู่ตรงต้นไม้แล้วพี่จะว่ายน้ำเหมือนกันไปเถอะสมาชิกเราว่ายน้ำด้วยกันนะบุ้ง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 
เพื่อนตอนตอนนี้เราลอยขึ้นไปแบบอวกาศแล้วล่ะ
ไปด้วยเราไปด้วย
และแล้วเพื่อนๆของเราก็ไปเกิดบนสวรรค์สวรรค์หรือนรกก็ไม่รู้ลอยไปไม่มีวันสิ้นสุดก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าพวกเราเนี่ยได้กลายเป็นเด็กนรกปีศาจแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปและเพื่อนๆด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย